เราคืออีสปริง เครื่องกรองน้ำอีสปริงที่รวมเทคโนโลยีทันสมัยไว้ในหนึ่งเดียวเพื่อมอบน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยประหยัดและยังคงคุณค่าแร่ธาตุในน้ำ รวมทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม น้ำดื่มสะอาดจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงสำหรับคุณและทุกคนในครอบครัว เครื่องกรองน้ำอีสปริงนวัตกรรมระดับโลกการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลก เครื่องกรองน้ำที่มอบน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยด้วยประสิทธิภาพในการกรองสิ่งปนเปื้อนและฆ่าเชื้อโรค และยังคงแร่ธาตุในน้ำได้นอกจากนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดจำนวนขยะจากขวดพลาสติก ประหยัดค่าใช้จ่ายจากการซื้อน้ำขวดพลาสติกเพราะชุดไส้กรองของอีสปริงกรองน้ำได้ ห้าพัน ลิตรต่อปี หรือเทียบเท่าน้ำดื่มบรรจุขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรถึง หนึ่งหมื่น ขวดนั่นเอง รับประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์เป็นระยะเวลา สาม ปีรวมทั้งรับประกันความพอใจ เก้าสิบ วันนับจากวันที่ซื้อจากบริษัทหรือวันที่ลงทะเบียนรับประกัน ทำไมต้องเครื่องกรองน้ำอีสปริง เรามาเจาะข้อดีของเครื่องกรองน้ำนวัตกรรมระดับโลกกัน เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงของเครื่องกรองน้ำ amway มาไม่มากก็น้อยแต่ที่จริงแล้วเครื่องกรองน้ำ amway หรือเครื่องกรองน้ำอีสปริงนั้นมีข้อดีอย่างไรวันนี้จะพามาเจาะลึกว่าเหตุใดเครื่องกรองน้ำอีสปริงจึงพิชิตใจทุกครัวเรือนได้ ความสะอาดปลอดภัย เครื่องกรองน้ำอีสปริงนับเป็นระบบเครื่องกรองน้ำที่ผสานด้วยเทคโนโลยีทันสมัยโดยผนวกทั้งระบบคาร์บอนกัมมันและระบบอุลตราไวโอเลตเข้าไว้ด้วยกัน โดยที่คาร์บอนกัมมันจะมีคุณภาพสูงมากกว่าไส้กรองทั่วไปซึ่งดักจับสิ่งสกปรกหรือสารปนเปื้อนได้มากกว่าอีกทั้งยังกรองสิ่งปนเปื้อนได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิดและกรองได้เล็กถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอนแต่ยังคงไว้ซึ่งแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายและเทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตที่สามารถกำจัดเชื้อโรคไวรัสและสารปนเปื้อนที่มากับน้ำได้มากสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงมั่นใจได้ว่าน้ำที่คุณจะได้รับจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงนั้นสะอาดปลอดภัย ประหยัดค่าใช้จ่าย การันตีด้านความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับการซื้อน้ำดื่มบรรจุขวดในระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยเครื่องกรองน้ำอีสปริงมีค่าใช้จ่ายน้ำดื่มเฉลี่ยลิตรละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์คิดเป็นเงิน เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อปี โดยสามารถกรองน้ำได้จำนวน ห้าพัน ลิตรต่อปี ซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้จะรวมถึงค่าเครื่องชุดไส้กรองท่อนำน้ำค่าน้ำค่าไฟโดยประมาณการ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายจากน้ำดื่มบรรจุขวดลิตรละ เก้า บาทสำหรับครอบครัวขนาดเล็กที่มีสมาชิก สี่ คนต่อปีคิดเป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งเครื่องกรองน้ำอีสปริงจะสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อปีเลยทีเดียว เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่สูญเสียน้ำทิ้ง เครื่องกรองน้ำอีสปริงมีส่วนช่วยรักษาทรัพยากรน้ำและทรัพยากรในการใช้ผลิตน้ำของโลกไม่มีน้ำเหลือทิ้งขณะกรอง ซึ่งในขณะที่เครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ จะเกิดน้ำทิ้งขณะกรองมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก เครื่องกรองน้ำอีสปริงสามารถกรองน้ำดื่มได้เทียบเท่าน้ำดื่มขวด ห้าร้อย มิลลิลิตรถึง หนึ่งหมื่น ขวดต่อไส้กรองหนึ่งชุดนับได้ว่าเป็นการช่วยลดการใช้พลาสติกเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เครื่องกรองน้ำ eSpring รวมเทคโนโลยีอันทันสมัยไว้หนึ่งเดียวเพื่อการใช้งานที่สะดวกสบายสำหรับทุกคนในครอบครัว เทคโนโลยี Smart Chip เตือนทันทีเมื่อถึงกำหนดเปลี่ยนชุดไส้กรองหรือเมื่อพบปัญหาสิ่งผิดปกติ พลังงานเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าแบบไร้สาย e-couple ทำให้ปลอดภัย เทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์กำจัดสิ่งปนเปื้อน หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิดแต่ยังคงแร่ธาตุที่มีประโยชน์ เทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ การผสานทั้งระบบคาร์บอนกัมมันต์และเทคโนโลยีหลอดอุลตราไวโอเลตเข้าไว้ด้วยกันทำให้น้ำที่กรองออกมานั้นมีความสะอาดปลอดภัยอีกทั้งยังมีเทคโนโลยีอย่าง Smart Chip ที่จะช่วยเตือนคุณเมื่อเครื่องเกิดปัญหาหรือครบกำหนดการเปลี่ยนไส้กรองอีกทั้งระบบเชื่อมต่อไฟฟ้าแบบไร้สายอย่าง e-couple จึงวางใจเรื่องปัญหาไฟรั่วมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยไปอีกขั้น หากคุณกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดีไว้ใช้ในบ้านหรือสนใจเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่คุ้มค่าการใช้งานในราคาที่เหมาะสมสามารถคอมเมนต์หรือทักแชทมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลย